ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ก็มีงัวมาฝากครับพี่น้องครับ ครับไปเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับครับผมครับครับ ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ใต้บรรยากาศริมขอบสาขอบหนองนะครับเบิ่งเด้อครับ ลูกแม่ครับงามๆได้มาคู่หนึ่งครับมื้อนี้ครับนี่ลูกตัวแม่ สี่ห้าเดือนครับ ได้เครื่องอมเครื่องแดงนะครับแต่แม่ได้เย่เด้อครับพี่น้องแม่ยางเย่เลยครับลูกตัวที่สองครับ แม่โค้งสร้างเย่ครับพี่น้อง แม่ความสูงนี่ ร้อยสี่สิบห้าบวกไปหาร้อยห้าสิบครับเบิ่งครับ ครับ เบิ่งครับ ลูกสองครับนาเลี้ยงนาเจ็บครับบือลึงดีย้อนต้นเต้านมดีนะครับ รับประกันแข้งขารับประกันขาทกขาถอนรับประกันเดือนหนึ่งครับ หางก็ถือว่าลามลึกแล้วครับลงหอนเรียบร้อยแล้วครับเบิ่งเลยครับ นาเลี้ยงนาเจ็บครับว่าขาดน้ำเลี้ยงครับขาดหญ้าเอาไปเลี้ยงพี่น้องโค้งสร้างใหญ่ครับนี่ เปิดราคาถูกๆพี่น้องเด้อเนี่ยเอาไปเลี้ยงครับเอาไปใส่หญ้าพี่น้องงัวสองตัว ครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับพี่น้องครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับ ครับ เบิ่งเลยครับ ใหญ่ได้ลำใหญ่ลำยาวครับ ปวดอ่ะ เพราะมันงัวน้อยครับงัวบักใหญ่หนาปึกครับ เบิ่งเลยครับ สองหมื่นสองห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ โทรมาเลยครับ เนี่ยผมส่งให้ด่วนๆเลยมื้อวานผู้ใดสายบ่ทันเนี่ยสายบ่พอกันนี่โทรมาเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวส่งให้เลยครับลูกงามๆสามสี่เดือนลูกแม่ครับนี่ ถือว่าเสือครับสุดคุ้มเลยครับนี่ งัวบ่เป็นงัวน้อยครับงัวห้าหมื่นหกหมื่นครับพี่น้อง เนี่ย สองหมื่นสองห้าร้อยส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ด่วนๆเลยครับได้คู่เดียวเฮาก็ถ่ายคู่เดียวครับมื้อนี้ นี่ถ่ายบรรยากาศริมสาริมหนองครับ ฝนตกลิ้นครับพี่น้องครับ ผมก็สิบ่ยาวด้วยครับเป็นคลิปพิเศษครับครับผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ